มันสิยากหยัง ส่ำอยากตำบักหุ่งเนี่ย
ต้องไปซื้อเขา
ตำบักพริกไว้แล้ว ของไผก็บ่แซ่บเท่าฝีมือข้อยดอก ถือจานไว้เด้อ เจ้าสิเอาเผ็ดหรือเอาบ่เผ็ด เอาส้มหรือเอาบ่ส้ม
เอาบ่เผ็ดปานใด
เอาแซ่บๆ กินยากหยัง ข้าแต่ไปหาเลาะ มาเฮ็ดกับข้าวสู่พ่อใหญ่กิน ก็ดีเด้เนาะพี่น้อง <laughs> สิยากอีหยังแม่นบ่ ไปเลาะเซินอยู่บ่ดีเด้ แม่นบ่ ใส่บักนาวลงไป ผงชูรส ใส่ไปเลิศ เครื่องซ้อน
ใส่ผงชูรสนะ
น้ำปลาร้าพี่น้อง ถิ่มบ่ได้ประเทศไทย ต้องปิดดีๆ เดี๋ยวมันสิขวม น้ำปลาหน่อยนึง เอ้า ห่วยๆ เชฟพรได้เนี่ย เชฟพรชาแนล
แซ่บบ่เนาะ
เบิ่ง ซีมเบิ่ง แซ่บ เสียรสฝีมือกุ๊ก อาจารย์มา ตรง เอามาตรง ซีมเบิ่งดู แซ่บบ่